ครับอรุณสวัสดิ์ครับ วันนี้เป็นวันจันทร์นะ กักตัววันที่แปดแล้ว วันนี้ผมคิดว่าผมได้จะได้ออกเพราะผมจะคิดว่าผมต้องออกไปตรวจข้างนอก ถ้าผมผ่านแล้วผมก็ไปทำงานนะครับ จะได้หายสักทีผมหายแล้วล่ะผมรู้สึกผมโอเคแล้วผมปกตินะ เดี๋ยวรอดูผลตรวจวันนี้นะ พร้อมนะครับ พร้อมไปกินข้าวก่อนนะ ข้าวในห้องนะ ผมกำลังตรวจอยู่นะครับ ฮัลโหล morning ครับ นะครับอืม
เอาเอาแผ่นวางบนโต๊ะเลยก็ได้จ้ะ หยดให้ลงรูนะ หยดไปเลยสี่ถึงหกหยด ได้อีกได้อีก หมดแล้วเหรอ หมดแล้วก็พอ
หมดแล้วครับ เดี๋ยวนะ
เอาเอาเอาตั้งวางค่ะวางวางไม่ต้องโยก
เอาตอนนี้นะ ครับผลตรวจ เอ ที เค ของผมผ่านนะครับผมเป็นลบเรียบร้อยนะครับผม แปดวันนะครับขอบคุณโรงพยาบาลท่าวุ้งและขอบคุณประเทศไทยมากๆครับที่ทำให้ผมหายป่วยเป็นปกตินะครับขอบคุณมากๆยาตัวแรกที่ผมกินเข้าไปปุ๊บ อาการดีมากเลยนะครับดีตั้งแต่วันแรกเลย ขอบคุณครับผมพร้อมทำงานแล้วนะครับ